คุยไหนนะลูกผู้ชายที่ว่าอยู่ไหน
คนนี้จ้ะ
สวัสดีครับผมชื่อว่าแสนนะครับ
เออแสนชื่อแสนนุ่น
ดาราญี่ปุ่น
ชื่อแสน
ไหนคนไหนชื่อแสน
นุ่น
สวัสดีครับ
โอ้ รอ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 ไม่เคยรอใคร
คันตีนวะคันตีนใช่เลย
โคตรหล่อโคตรหล่อโคตรหล่ออะโคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อโคตรหล่อเลยโคตรหล่อโอ้ยโคตรหล่อ
โอ้
โคตรหล่อโอ้ยโคตรหล่อ
อุ้ย อุ้ยโคตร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 พอง
โคตรหล่อ โคตร เอ้า
เดี๋ยวกูดูมั้ง
อะไรวะ
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร
หล่อจังเลยอ่ะ เออ เฮ้ย
อะไร
พี่สัตว์
วะ
แกด่าฉันเหรอ
ด่าที่ไหน
เอาเมื่อกี้ทำปากยังไง
กูบอกว่าทำงี้
ด่าหรือเปล่า
ไม่ได้ออกเสียงมันคือว่าไอ้นี้ล่อมาก
หล่อมากแล้วเราไม่ออกเสียงล่ะ เอาไม่สิ
ก็ออกเสียงว่า
ออกเสียง
ล่อมาก
ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียง
ตอแหล
นั่นไงด่ากู เดี๋ยวกูตบไปนู่นเลย
ไปคุยเขาคุยเขาดีๆ
ลอกด่ากู
ผมชื่อแสนนะครับ
รับดีๆ
ชื่อแซดเหรอลูก
ครับคุณแม่
สวัสดีครับคุณลูกครับโอ้โหแม่
โอ้คุณแม่สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีคุณลูกนะครับไปยังไงมายังไงครับลูกแม่
ครับ โอ้โห
หิวยากอะไรไหมครับแม่ต้อนรับอย่างดีเลยลูกเอ้ยโอ้โทษลูกจ๋า
เออ ครับคุณแม่
ไม่รู้สึก
กูจับเคลียร์ที่เคล็ด มึงไปนอนทำไมนะ
อะไรเนี่ย
ขึ้นมานี่ไปนอนทำไมอะ
ต้อนรับเขาไง
มึงก็ยืนคุยดิ
แม่
ผมชื่อแสนนะครับ
ไอ้ห่าเมื่อกี้นี้มึงนอนไปมึงไม่มองหน้าเลย
ทำไม
ตามันเล่ตามอย่างเงี้ย
แม่มึงนี่เนาะ
ผมคงต้องฝากตัวคุณแม่ด้วย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูก
ผม ไม่มีอะไรมาเลยแม้แต่มุ้งก็ไม่มีครับ
ไม่มีมุง
ครับ
มาเอาที่แม่
ไม่มีหมอนครับ
อุ๊ยมาเอาที่แม่
ผมไม่มีเมียครับ
มาเอาที่แม่
โอ้ยชิบหาย
แม่ไม่ทันได้อ้าข้าเลย
ไม่ต้อง
มึงสกัดดาวรุ่งตลอด
อ้ามาแค่กูคนอื่นไม่ต้องอ้า
แม่
มันเป็นมุก มันไอ้ยิ้วมันเป็นมุก
แหม พี่สดห่วงออกนะออกตาแม่ประชาชนรับรู้
มันเป็นมุก
เออ
เออแล้วแต่เถอะ ไม่เชื่อก็ตามใจไม่ได้งอแล้ว
แม่จะอายอะไรลูกเต้าก็มีด้วยกันแล้ว
หมายถึงอะไร
เอ้าส่องคนไง
อ๋อ
แล้วมึงจะหมายถึงยี่หว่าล่ะ
เอา ยี่ว่า ไม่ใช่ยี่ว่าไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยวมีเรื่องกับคนดูจนได้กูวะ ไอ้นม
แล้วผมต้องทำงานใครครับ
มึงเป็นคนใช้ทำสวนทำงานคู่กับคนใช้ใหม่ที่เพิ่งรับมา
ครับ ครับ
โน้นชื่อไอ้แสนเอ้ยไอ้สิงไอ้สิงมึงกับไอ้แสนคุยกันเอา
พอพูดเรื่องยี่หวาลิ้นพันปอบแผบปอบแผบ
เซอร์
เออ
กูบอกว่าอย่ามีพิรุธมึงก็ไม่เชื่อ
มึงก็ทำให้กูมีพิรุธ
เชื่อกูเถอะไอพ่อเด็กที่หายไปอ่ะไม่ได้หายไปไหนหรอกมึงนี่แหละตัวจริง
มึงบอกเขาไปแต่ว่าไม่ใช่กู
จริงจ้า
จาก
จริงห่าเลยไม่ใช่กู กูบอกเลยไม่กู
อะไรวะ
เอาเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวกูตั้งอกตั้งใจก่อนเฮ้ยมึงไอ้แสนทำงานคู่กับไอ้สิงไอ้สิงไอ้แสนทำความรู้จักกันไว้
ฮะ
ยืนด้วยช่วยกันยืน
เหมือนง่วง โอพอลมสโนโพตี
มึงรู้ได้ไงโพเตียนะ
แม่ กูกำลังจะรัวมอนเลย แม่งยืนค้ำเป็นล่มเลย ลากใส่ลากใส่
ฮะ แม่เมื่อกี้กระเป๋าเลยนึกว่ามีดอาชีพนะแม่
ลากปล่อยห้อยระยะ
มึงจะพูดอะไรกู อายไปไอ้เหี้ยเพื่อน
กูเลยเหนื่อยใจกับมึงสองคนจริงๆเดี๋ยวถ้ามึงท้องอีกนะ
อะไร
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าท้องอีกนะ
ถ้าก็ ไม่ใช่ถ้าเกิดท้องอีกใครก็ฮะว่ากูไม่ได้
ทำไม
พอยิ้วว่าท้องกูตัดเป็นทองแดงเลยเหลือใบเดียวเลย
ยี่หวาท้องอะไรมึงพูดมั่วซั่วไปหมดเลย
ก็หมายถึงพอท้องยิ้วว่าแล้ว
มึงพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยพอเขินแล้วออกอาการในเวน
โอสโน
เวนเลย เกลียดมึงจริงเลย แม่ ชอบลบสโน่เรา
อะไรมึง นี่มึงกูจะมีเรื่องที่จะขำมันดีวะ
มึงกลับไป
กูไม่กลับ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึงกลับไป
กูไม่กลับ
กลับไป
มึงอยู่นานแล้วไปซะไปโอ้โห
ภาค
แม่งเอ้ยผลักกูผลักกูผลักกูเหรอแม่งหลบได้หลบได้มึงผลัก มึงผลักกู แม่งตีเอาเองแม่ง
เฮ้ยมึงกลับไปเลย อะไรมึง
ทำไมอ่ะ
กลับไป
กูไม่กลับ
มึงกับกูเนี่ยมันไม่ถูกกันอยู่ด้วยกันได้ไงกลับไป กูไปอยู่ก่อนมึงนะเว้ย
เขารับกูมาแล้วเฮ้ย ทำไมอ่ะมึงจะผลักกูต่อยกูไหมคนละหมัด
มึงมาเลยมึงมาดิ
มาเลยมา
มึงมาต่อยกูดิมา
ต่อยกูมา
มา
มัดมือเลย
นี่มานี่
เอา
โอ้เจ็บตายห้าเลยเต้งนะ
กลับไป
เฮ้ยหยุด
คล่องคืนแล้วพ่อมึง
กูไม่ไหวกับมึงสองคนเลยนะ นี่มันบ้านกู
เอา
ระวัง
สกัดข้ากูว่าพอมึงอะ
เก่งแม่งขัดขาหลังเสือกลง
ใจเย็น
มึงคิดมึงแน่เหรอ
ไม่แน่หรอก
คนอย่างมึงอะ เดี๋ยวกูแทงแม่งเลย
อุ้ย
เอาแน่จริงมึงก็แทงกูดิ
เอาแทงนี่ท้ากูเหรอ
แทงกูดิ กูไม่กลัวมึงนะ
เอาไม่กลัวไม่กลัวเหรอฮะ
มึงก็แทงมาเลย
แม่งมาตัดแม่งเลย
ตัดหัวกูไปเลยเนี่ยหัวกูมึงตัดกูไปเลย
เอาหัวได้เอาขอสีเหลืองหน่อย
มึงตัดไปเลย มึงตัดมา
มาให้
มึงกูไม่กลัวมึงนะ
ตายห้าแล้ว
มา
ยังไงนะตรงไหนนะ
เรื่องใหญ่
ตรงหัวกูเนี่ย
ตรงหัวเหรอ
นี่
ได้ยังไง
มีแรงแค่นี้
เจ็บยัง
มีแรงแค่นี้เหรอ
อ๋อมีแรงแค่นี้
กูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
เอ้ยดิ กูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
กูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
อย่าลบ
อย่าลบจำไว้อย่าลบ โอ้ย
อย่าร้อง อึบ อย่าสั่น
โอ้โดนปลายด้วย
นิ่ง เก็บฟัน
มันสั้นมันสั้น
อีฟันกูเยื่อนเก็บยังไงแล้ว ใจเย็นๆฮะอย่าทำมีเรื่อง เฮ้ยพักโอ้โห
นี่
โอ้โห
หรือว่าคนที่จะออกจะเป็นใจเย็นใจเย็น
ถ้าแน่จริงกูให้มึงตีกู5 ที
โอ้โห
พี่ตีให้มันดูไอ้นี่ตีแม่งเจ็บด้วยแล้วไม่ดังด้วย
อุ้ย
อะไร
เสียงอะไรอะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เจ็บ
มันเป็นการแสด
การแสดง
ง ไม้เจ็บ โอ้ย
กูอยากจะรู้จริงหัวมึงจะแข็งแค่ไหน
มึงก็ลองดูสิ
ลองดูมิวสิกฝนเดือน6
คมช้าง โอ้
โอ้ย
อุ้ย พี่พ่ายอะไรวะน่ะ
ไม่ตีไม่เป็นไรยังจะตี แล้วตีแม่งสะดังเลยพระตื่นหัวบิณฑบาตแล้วมั้ง
ไม่ใช่ระฆัง
ตีไม่เป็นนะพี่ชาย
ตีไม่เป็นนะสิ
ตีไม่เป็นแล้วยังจะตี
หน้าเซ็งมันแบบเนี้ย
มึงดูนี่มึงดูการตีนี่ดังด้วยแล้วไม่เจ็บด้วย
โอ้โหหงายท้องเลย
ตายห้าแล้วมั้งมึง
พอมึงสองคนไอ้มือพิฆาตมือฆาตกรสองคนกูไม่เอาแล้ว
อะไร
เจ็บไม่ไหว
แล้วมันจะเล่นยังไงอ่ะ
ไม่เอาลาออกแล้วขอเบิกตังค์3,000แม่คนมีตังค์สัก4,000ซื้อยาม่องไหม
โอ้โห
เจ็บ
ขอเยอะซะด้วย
คือมึงเล่นไม่ได้
ไม่เอาไม่เล่นนะ
เล่นไม่ได้
เออกูไม่เล่น
งั้นกูไล่มึงออก
ไป
อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ต้องไล่กูออกเลยกูออกเอง
ไอ้เติ้ล เอา
เอาไอ้เติ้ล
มึงเหมารถกลับบ้านโป่งไปเลย
เออกูเหมารถกลับไปโป้ง
มึงดู มีโจ๊กตัวใหม่ ดูไม่มีบ่นสักคำ
ขาย
ไอ้ก๊อฟ
มาไอ้กบ
หลังกูยังไม่หายแสบ
แม่งบ่นดิ
เล่นมันเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
เต้นเลย
บ่น
ไม่มีความอดทน ไปกลับมันโป่งไปเลย
เออ
มึงสตาร์ทรถแล้วกลับไปมึงดูกูเนี่ย one man show
เนี่ย
หนักแน่นหนักแน่น
แปลว่าอะไรวะ
มึงพูดได้มึงแปลไม่ได้เหรอ
กูจำเข้ามาตีเลยหนักหนัก
ได้
มึงดู
เออ
หนู
นะ
ตีเต็มที่ตีเต็มแรงไม่ต้องกลัวหัวแตกไม่ต้องกลัวเลือดออกเพราะว่ามันไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่เรา
แจ๋ว
น้องกูจะได้กล้า
สุดยอดเอาแน่ นี่ของแท้นี่ ไอตัว secret นี่
โอ้ย
ยัง
ซ้อมไว้ก่อน
ร้องรอ
แล้วก็มอง
ฝนเดือนเก้า
ฝนเดือนหก
โอ้ย
โอ้ย ไอ้เติ้ล
อะไร
จอดรถรอกูด้วย
เอา
โอ้ยชิบหายนี่เขาเล่นกันถึงตายเลยเหรอเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว กูออกสองคนออกแล้ว
ออกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูให้ลุงดาไก่ไทยเล่นได้
ออก
ใคร
เดี๋ยวมึงดูมีคนหนึ่งกูตีแล้วไม่บ่นเลย
ใครอะ
นุ่น
เฮ้ย
อีนี้เชิญเชิญเลย
นุ่นเลยเหรอ สวยเอาจริงเหรอลูก
ได้
ไปยืนคู่ไอ้ฝนเดินก้าวเมื่อกี้นะ
บ่นทั้งคู่เลยเนี่ย
อุ้ย ไปเล่นแค่นี้ทำเป็นโอยโอย
เดี๋ยวเฮ้ย มันจะตีใครอะ
ตีนุ่น
นี่มันน้องนู้นเนชนก
เออ
ตีเลยเหรอ
ตี
ไอ้นี่มันแข้งไปเบ้า
ทำไมอะ
เอาเบาๆกว่านี้ดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเติ้ล
อันนี้แข้งไปหน่อย
ไม่ต้องปานีกันโลกการแสดง
เอาอันนี้ดีกว่านี้
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยนุ่นนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นนุ่นนะเว้ยเพื่อนกูนะ
เออ มันเบามันเบาเอานี้ดีกว่า
แม่รัก
เต็มที่เลย
เขาใส่อะไรมาวะ
ไม่รู้ น่าจะ ขนมอะไรสักอย่างนะ
โอ้ย
ฟังนะ ตีให้เต็มที่เต็มแรงเพราะว่าการแสดงไม่มีเคืองกัน ตีไม่ต้องทนุถนอมอย่าเห็นแก่เราเป็นแฟนกันไม่ต้อง
อ่ะ
นี่
โอ้ย เออ
ตัด
ถ้าจะขนาดนี้มึงเอาอันนี้เลยอ่ะโอ้
โอ้ เออ
โอ้ยใหญ่กว่าด้วย
โหอันนั้นแข้งเลยนะ
ได้ เอาไหนก็ได้ กูขอแบบเต็มเต็มอะเต็มเต็มเนี่ยอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิ
เออ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
เฮ้ยแล้วอันนู้นดังไงวะอันนู้นดังไง
อันนี้ เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ดังกว่าดังกว่า
เฮ้ยไอ้เติ้ล อันนี้ไม่ได้
ทำไมอะ
มึงตายแน่เนี่ย มึงมานี่
ไปห่วงมึงไปห่วงเขาซะแล้ว
มึงฟังยังไงวะเนี่ย
เออ
มึงเลือกยังไงวะ
นี่มันดัง
ที่ผายเลือกหม้อเหมือนเลือกเมียนะ
เออ
ไอ้สัตว์
มึงดู อันนี้
อลูมิเนียมไม่เอาแม่งเรื่องสแตนเลส
แล้วมึงดู
มึงถามเจ้าของคนโดน คนโดนอยากโดนอันไหน อันไหน อันเล็กอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่
โดน อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
เวน
save ตัวเองนะ save ตัวเอง
เอา
แต่มึงไม่ save ตัวเองเลย
เอา
ไอคนเอามาก็ไม่ห่วงมึงเลยเนาะ
เอาเลยเต็มที่ไม่ต้องเคืองกันนะ
โอเค
อยู่เฉยอยู่เฉย
music
พี่สัตว์ โอ้จิบหายแล้วพวกกู พี่สัตว์มา
เอาขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวกูปั๊มหัวใจก่อนฮิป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 พี่สัตว์ไหวไหมมา โอ้พระรมโพธิ ของเมียแค่ แอล
โอ้
แอล
โอ้
แอล
โอ้โห
แอล
ตีหัวเสียขาเลย
โอ้โหชิบหายโง่จริงๆมานี่แม่มึงนี่ไม่ต้องให้ทึ่งมือกูตลอดเลยโง่นักดานอย่างนี้ถึงเป็นพวกกูได้เนี่ยถ้าไม่โง่จริงไม่เป็นพวกกูหรอกมานี่ขึ้นมานี่ไอ้นะ ไอ้ ชิบหายหายก็ไปทั้งหัวแล้วมั้ง มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย พี่สดไหวไหม ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไหม
โอ้เดือดร้อนกูอีกแม่งเอ้ยเอาพ่อจ๋า เป็นยังไงบ้างไม่เหนื่อยเลย
เจ็บ ถามว่าอะไร
เป็นยังไงบ้าง
เจ็บสิไอ้เหี้ย
เอา ด่ากูทำไมนะ
คุณ
ไม่ฮะ
เอาเฮ้ยบุบนี่มา
บุกโอ้โหหนู เขาตีกันตรงกลาง
เออ
มึงข้อปะเนี้ย
ตีเป็นซะด้วย
แล้วทำไงตีถ้าบุบเลยเนี่ย
ตีบุ๊บไปทำไงอะ
เออเอาใหม่ดิ
อุ๊ย
ไปยังชั่ว
ได้แล้ว
แม่งอยากให้อย่างอื่นแข่งมันหัวมึงจังเลย
ไว้แค่นี้ละ
พี่ไพ่ไม่แข่งเลย เอาไม่ได้แล้วทุกวันนี้
พูดอะไรนักหนา
โอ้โห
มึงฟังไม่ออกเหรอ
พูดแม่งจนคนเชื่อ เดี๋ยวทีนี้กูเดินไปไหนเขาหาว่ากูไม่รู้อีก
เดี๋ยวหาว่าลิเกใส่ร้ายกันเอง ใครคิดว่า ไอ้เติ้ลน่ะเป็นพ่อยี่หวาจริงส่งเสียงกรี๊ดดังๆเลยครับ
นานแล้วหน้าเหมือนซะด้วยหน้าหมา
กูเนี่ยชีวิตนะทำก็ไม่ได้ทำแม่งมีลูกเองโดยปริยาย
ใช่มึงไม่ได้ทำเพราะว่ากูทำเองหมด
ไง
เอากูรับก็ได้เอา
เออแค่นั้นก็จบ
ยี่ว่านะคือลูกพ่อ
เออ
เอาก็เอาใครเอาทีนี้เอา
ฮะ
ของใครอะ
ใครรออะไร
ตกลงตามนี้